สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับปิ้นอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง YouTube Ford by Printzz ค่ะ วันนี้ก็จะนำเสนอค่ะ รถแต่งหล่อเท่ค่ะ คันนี้เป็น Everest Sport บวกแพ็กเกจนะคะ เป็นสีขาวมุกราคาจะจำหน่ายคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ 1,577,000 บาทค่ะลูกค้า แล้วก็ซิปพิเศษนะคะ ชุดนี้นะคะ เราทำการโหลดเตี้ยค่ะ 2 นิ้วนะคะ ให้กับลูกค้า และก็เปลี่ยนล้อยางนะคะ แล้วก็เปลี่ยนนะคะ เพิ่มค่ะเป็นพวกเบรกนะคะ ชุดเบรก Brembo ตรงนี้เลยนะคะ ล้อเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นขนาด 20 นิ้วนะคะ แล้วก็พร้อมด้วยยางโตโยไทนะคะ RT ค่ะ จานหน้านะคะ จานเบรกหน้าจะเป็น 405 มิลค่ะ พร้อมด้วย Brembo สีเขียวมะนาวค่ะ อันนี้ก็จะเป็น 6 pot นะคะ ด้านหลังค่ะ จะเป็นขนาดจานนะคะ 385 ค่ะ พร้อมด้วย Brembo สีเขียวเช่นเดียวกันค่ะ สีเขียวมะนาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็น 4 pot ค่ะ จานเบรกนะคะสำหรับชุดเบรกค่ะ มาพิเศษเลยค่ะ อันนี้พิเศษเพิ่มท่อด้วยนะคะ ด้านล่างนี่ค่ะถ่ายให้ดูกันนิดนึงสำหรับชุดแต่งพิเศษนะคะ เราสามารถแต่งอัปเกรดให้ลูกค้าได้นะคะ หากลูกค้าสนใจที่จะแต่งรถออกรถกับเรานะคะ อันนี้จะไม่รวมอยู่ในโปรโมชั่นนะคะ ชุดแต่งอุปกรณ์พิเศษเหล่านี้นะคะ รถจะเป็นรถสีขาวมุกค่ะลูกค้า นอกเหนือจากโปรโมชั่นลูกค้าสามารถสั่งติดตั้งอุปกรณ์กับเราได้นะคะ เราก็สามารถนำรถนะคะ ไปติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมให้ลูกค้าได้ค่ะ ด้านหน้าคันนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะคะ กระจังหน้าของ Everest Sport จะเป็นสีดำเงาอยู่แล้วนะคะ ไฟด้านหน้าก็จะเป็นไฟวิ่งกลางวันแบบ LED มาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ บนฝากระโปรงนะคะจะมีอะคริลิกค่ะคำว่า Everest นะคะ อันนี้ก็เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถค่ะ ให้ดูมีมิตินะคะ ในส่วนของด้านหน้าด้านล่างค่ะ ก็จะเป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันค่ะ รุ่นสปอร์ตบวกแพ็คนะคะ จะทำเป็นสีดำเงาทั้งหมดนะคะ จะมีส่วนของกระจังหน้าค่ะ ตรงด้านกันชนด้านหน้าด้านล่างนะคะ แล้วก็หูกระจกมองข้างค่ะ คันนี้ติดฟิล์มนะคะ ติดคิ้วสารให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วราวหลังคาด้านบนนะคะ ของรุ่นสปอร์ตค่ะ ก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกัน มือจับประตูนะคะ เป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันค่ะ มีโลโก้ปั๊มสปอร์ตตรงด้านข้างประตูนะคะ เดี๋ยวพาไปดู เปิดฝาท้ายกันนิดนึงค่ะ อันนี้สามารถเก็บของนะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างที่เราถอดนะคะ ก็เก็บคืนลูกค้าค่ะ ที่เราเปลี่ยนนะคะ สามารถเพิ่มพื้นที่เก็บของได้เยอะนะคะ สามารถปรับเบาะได้ เดี๋ยวพาไปดูอุปกรณ์ภายในตัวรถกันนิดนึงจ้ะ เริ่มที่ด้านแผงประตูเลยค่ะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ทั้งหมดค่ะ อันนี้จะเป็นเบาะหนังปั๊มโลโก้สปอร์ตสีดำนะคะ เบาะคู่หน้าจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าค่ะ มี ปุ่มควบคุม control ตรงพวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ push start แล้วก็มีที่วางแก้วมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับในรุ่นของ Everest Sport ค่ะ หน้าจอตรงกลางนะคะจะเป็น 12.1 นิ้วจ้ะ แล้วก็รองรับแท่นอุปกรณ์แท่นชาร์จไร้สายค่ะ Type C USB มีมาให้นะคะสำหรับในรุ่นนี้ค่ะ ภายในห้องโดยสารจะกว้างนิดนึงนะคะ แล้วก็ ภายในห้องโดยสารจะเป็นสีเบจนะคะสำหรับในรุ่นของ Everest Sport ค่ะ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามโปรโมชั่นประจำเดือนกันได้นะคะ ที่เบอร์ปริ้นเลยค่ะ 081 นะคะ 7964997 หรือว่า 0863350341 นะคะ สามารถติดต่อสอบถามราคาอุปกรณ์ชุดแต่งต่างๆ ได้นะคะ เราสามารถจัดทำให้ลูกค้าตามแบบที่ลูกค้าชอบได้ค่ะ หรือว่า add ไลน์ที่เบอร์ 0863350341 นะคะ ลูกค้าสามารถโทรติดต่อสอบถามได้ทั้ง 2 เบอร์ค่ะ หรือว่าอีกทางช่องทางหนึ่งนะคะ เดี๋ยวปินจะทิ้งลิงก์ add ไลน์ไว้ให้ตรงด้านล่างคลิปนะคะหากลูกค้าสนใจจะสอบถามราคาโปรโมชั่นต่างๆนะคะ ของรถฟอร์ดนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะ วันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ ติดตามคลิปหน้าได้นะคะ ที่ช่อง YouTube Ford by Printzz ค่ะวันนี้ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ